อะไรคือฝุ่นควัน อะไรคือ PM 2.5 ทำไมผู้ใหญ่ถึงบอกว่ามันอันตรายเนาะ กว่าบ้านดีกว่า
สงสัยอะไรเหรอหนู เห็นเดินไปบ่นไปนี่ เชิญมานั่งตรงนี้
ค่ะ
มีอะไรให้ลุงอธิบายเหรอครับ
ค่ะ พ่อกับแม่ก็บอกว่า ฝุ่นควัน PM 2.5 มันอันตรายอะค่ะ แล้วก็ครูที่โรงเรียนก็บอกว่ามันอันตรายเอ๊ะแต่หนูไม่เข้าใจหนูงงค่ะมันคืออะไรเหรอคะคุณลุง
ครับ เดี๋ยวลุงค่อยอธิบายให้ฟังนะ ตั้งใจฟังนะครับ
PM ย่อมาจาก Particulate Matter หมายถึง ฝุ่นละออง ส่วน PM 2.5 หมายถึง อนุภาพมลพิษอากาศขนาดเล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า 2.5 ไมครอน มีส่วนประกอบเคมีเป็นของแข็งหรือของเหลว หรือมีทั้งสองอย่าง สามารถแขวนลอยในบรรยากาศได้เป็นเวลาหลายวัน เมื่อสูดเข้าสู่ร่างกายก็จะเกิดผลต่อสุขภาพตามมา
โอ้โห ทำไมมันเล็กขนาดนี้ แต่ทำไมน่ากลัวอันตรายจังเลยอ่ะ หนูกลัว
นั่นแหละที่เขาห้ามเผา
ค่ะ
เพราะช่วงนี้เป็นฤดูแล้งและฤดูหนาว
อืม
ควันมันไม่ลอย
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องระวัง ถ้าที่บ้านเรามี ใบไม้แห้ง ก็ทำเป็นปุ๋ยหมักนะหนู อย่าเผานะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้ามีขยะก็แยกขยะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หนูไปโรงเรียนหรืออยู่ที่บ้านก็บอกเพื่อนๆอย่าเผาในช่วงนี้นะครับ
ค่ะขอบคุณลุงมากเลยนะคะ
ครับอันตราย ครับดีครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปบอกเพื่อนต่อนะคะ
จ้ะ ครับผม
ค่ะเดี๋ยวหนูจะไปโทรศัพท์หาเพื่อนกันนะคะ
ครับสวัสดีครับหนู
ค่ะ ฮัลโหล นี่เธอ เนี่ยลุงฉันบอกว่านะ PM 2.5 เนี่ยมันอันตรายมากเลย มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่โรงเรียนนะ เราจะเล่าให้เธอฟังนะ จ้า จ้า บ๊ายบาย จ้า จ้า เจอกัน